แกเลิกเรียนแล้วกลับบ้านกันเถอะ
ปะ เราจะไปทำอะไรดี ไม่รู้เด็กมันก็ไม่สนใจเออ
หิวข้าวไปหาให้น้ำกินปะ
ปะถ้าสิเฮ็ดหยังกิน
ข้าวผัดบอ
แต่ใครเฮาเบิดติ
ไปซื้อปะ
ปะก็ใช่เนาะ
ไปใครไป มีผีบ้าด้วย เราต้องระวังตัวให้ดี
โอเคป่ะงั้นไป
อุ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะตามมา
ลุงคะ
ลุงเอาเลยค่ะ
เอาไข่
เอาไข่แล้วเอาไข่สองฟองแล้วก็เอามะ
ก็เอาอันนี้แล้วก็เอาน้ำสองขวด
เอาผงชูรสค่ะ หนึ่งขวด
ถุงอยู่ไสเนาะ
สองขวดนะ
ลูกบอกว่ารอแป๊บ
รอแป๊บ
ก็กด แล้วก็มาถ่ายข้างหน้าสิคะ
ใส่เอาน้ำใส่ก็ได้เออเลือกเอาผงชูรสก่อน
เนื้อแตกเลย
ปหกภาพสองถ่ายต่อเลยนะคะ
เลือกเอาผงชูรสห่อคนก่อน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปหกภาพสองครูเอ็มนะถ่ายถ่ายวิดีโอต่อเลย
รอแป๊บ ได้แล้ว
คือไปกินยาค่ะ
อาจจะมีเป็นกี่สิบอะ
สาม
คิวคิวตามเข้าไป หนึ่งสอง
ฮัลโหลค่ะตำรวจ
ฮัลโหล
มีโจรค่ะ ขโมยกระเป๋าค่ะ ว่าไงฮัลโหลครับ ว่าไงครับ อ๋ออ๋อ
ยังยัง
ช่วยค่ะช่วยด้วย
บ่เป็นหยังครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มาก